สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปุ้ยนะคะ อัปเดตรถครอบครัวอีกหนึ่งคันสภาพสวย รายละเอียดพร้อมจบอีกหนึ่งคันนะคะ ตามหารุ่นขับสอง Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที ค่ะ ขับสอง ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับออปชั่นเต็มๆนะคะ ใครที่ตามหานะคะ ราคา อยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดแสน บาทนะคะ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะคะล้อแม็กสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้ว reflector มาเรียบร้อยโครง นะคะในส่วนของกระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดสวยๆ พร้อมจบอีกหนึ่งคัน ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะคันนี้ภาษีพรบพร้อมให้เลย การันตีเครื่องเกียร์ให้อีกสองปี นะคะ รายละเอียดคันนี้บอกได้เลยว่าสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ออปชันจะมาเพิ่มตรงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ในห้องผู้โดยสารมีจอมาพร้อมเลยนะคะ สภาพหลังคา กิ๊บๆเดิมๆนะคะ ไม่มีเปลอะไม่มีเลอะไม่มีเปื้อน นะคะคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์ออโต้มาพร้อมจอ ไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสี่นะคะ ปุ่ม push start มาเรียบร้อย พวงมาลัย multi ในส่วนของ พวก นะคะ cruise control มาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวล็อกความเร็ว นะคะ สามารถนะคะในส่วนของ ตัวการขับขี่นะคะ เครื่อง ช่วงล่างนะคะหนึบๆเลยนะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ โครงสร้างรถสวยๆเดิมๆนะสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ อีกหนึ่งคันนะสำหรับท่านใดที่ตามหาเจ็ดที่นั่งนะคะ ขับสองรุ่นนี้มาพร้อมจอกลางในห้องผู้โดยสารให้เรียบร้อยค่ะ โครงสร้างรถสวยเดิม เครื่องเกียร์เดิมๆนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ ยางมิชลินนะคะสำหรับคันนี้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ รถครอบครัวนะคะ รุ่นรุ่นรถครอบครัวนะ อ่ะ ตัวนี้ขับสองนะคะ แต่ได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อไปเลย นะคะ ในส่วนของไฟท้ายสภาพสวยๆเลยนะคันนี้ กล้องหลังมาให้พร้อม สปอยเลอร์หลังนะคะ รายละเอียดมาสวยๆนะคะ อีกหนึ่งคันนะ ท่านใดที่สนใจอยู่ทักมาได้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้จะได้ในส่วนของตัวแอร์สามตอนนะคะ แอร์สามตอนนะสำหรับ Pajero คันนี้ค่ะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ต้องใช้เงิน อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถคันนี้ได้ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถทักสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะนะคะ มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทุกวันนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ อย่าเพิ่งคิดว่าออกรถไม่ได้จนกว่าจะได้สอบถามนะคะ ศูนย์หกสี่หนึ่ง ศูนย์หกสอง สามสี่สาม หนึ่งห้าแปดสอง นะคะ ติดต่อหาปุ้ยได้ตลอด สนใจสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน สนใจทักมาได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ